เอา ได้ไหม ไม่ซับซ้อนเลย
พี่น้องครับช่วยหันพัดลมไปทางอื่นหน่อยครับ
ขาพัดลม
นี่มาพี่ต่อพี่เกียร์ข้างๆเข้าหน่อยครับ
เมนูอะไร
คือเมนูอะไรครับ
ผัดกระหล่ำ น้ำมันหอย
ผัดกระหล่ำน้ำมันหอย ที่ขาว
เอาเร็ว
เทียมเทียมมาไหมเนี่ย
เอาใส่เลย
ด้วยนะครับ
ซอสใส่ ซอส ซอส
อาทิตย์มา อาทิตย์มา
น้ำตาลน้ำตาลเลยน้ำตาลน้ำตาลหน่อยครับ
น้ำตาลอะไรยกเลยน้ำตาลอะไรบ้าง
น้ำตาลอะไรหลวงปู่สองแล้ว
น้ำหาน้ำ
น้ำเปล่าบินน้ำเปล่ามาหน่อยบินน้ำเปล่ามาก่อน ครับ นู่นน้ำเปล่าอ่ะ
น้ำเปล่าก่อนแล้วเอาหม้อ
น้ำซุปนั่นแหละน้ำซุปนั่นแหละ ใส่เลยใส่เลย
กระบูยาวๆกูไปไหนวะ
ต้องน้ำนั่นแหละอันนี้คืออะไร ใส่ ผักครับ ใส่
กระบวยนั่นไปไหนวะ กระบวยตักเลยเนี่ย กระบวยตัก
เดี๋ยว
เล่นไฟนะพี่ พี่แป๊ะเล่นไฟหน่อยมั้ย
เล่นไฟหน่อยมั้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ก่อนให้คนให้พอดีก่อน ไฟไฟอย่าช้า เออ ยกเลย กูว่ายิ่งช้าอย่า
นี่ทำอะไรครับเนี่ย กระหล่ำน้ำมันหอยครับ กระหล่ำน้ำมันหอยกระหล่ำน้ำมันหอย
ทำยังไงก็ได้ หาวิธี เออ ไปอีกไปอีก ไปอีกลุกลุกเออ
เมื่อกี้ผมลองไปให้
ทำงาน
ใส่แล้วใส่แล้ว
ถ่ายอะไรตอน
เข้ามาทำไม ไม่รู้ ขอถ่ายรูป
นี่หยิบช้อนข้างหลังหน่อยน่าจะจานนะจานนะ
เราบอกไว้แล้ว เทพ
เทพ เทพมาเอง
โดนผ่ามันจะ
เอาขา
ขวาไหนอ่ะ
มือที่มือที่ตัวฝา
เตรียมถาด เดี๋ยวถือดิ
เตรียมถาดไม่ต้องเตรียมฝา
ไปทางนู้นบ้าง เร่งไฟหน่อยเร่งไฟ
โอ้ ครับตอนนี้จะไปกันใหญ่
มันใหญ่ เรื่องไก่
ไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่
ไปไปเร็ว แป๊บเดียว
เอาถังมาลอง
ร้อน นี่ถือไว้ถือไว้
ผักแข็งไม่หน่อยครับผม ผักแข็งไม่หน่อย รสชาติไม่ได้แล้วผักแข็ง
อันนี้เขาเรียกเมนูอะไรครับพี่
อ่าผัดกะหล่ำน้ำมันหอย
น้ำมันหอย ผัดกะหล่ำน้ำมันหอยนะครับ
สูตรอะไรครับสูตรอะไรครับ
สูตรตระกูลต้วน
สูตรตระกูลต้วนครับ
ยกเลยยกเลย
ยกไป
เอาเร็วลง ลงตรงนี้ลงไป
โอเคไป ขออีกถาดหนึ่งขออีกถาดหนึ่ง
เอาถามมาเองถามมาเอง
หน่อย
เอามาเอง
เอาถาดไหมครับถาด
อย่างนี้ work อินอย่างนี้ work อย่างนี้ work อย่างนี้ work ทีเดียวจบ
ถาดด้านหลังมีไหม
กำลังกำลังกำลังไปถ่ายกำลังไปถ่าย
หันไม่เหงื่อเนี่ยให้เขาเห็นว่าทำงานหนักมาก
นี่ก่อนก็ได้มั้ง โอ้ย ไม่มีทางเลือกครับไม่มีทางเลือก ใช้ชั่วคราว
หยิบได้เลยนะคะหยิบได้เลยค่ะ
อ่ะ เอาแล้วหยิบได้เลยหยิบได้เลย เย็นไม่หมดสอง
แสดงว่าเช้านี้ได้ห้าพลังเลย โอ้โห ได้ยังแม่ห้าพลังยัง
จะได้มันจะได้ balance กัน
เธอใส่หมูนิดนึงดีกว่า น้อยหน่อยนะฮะเดี๋ยวจะกินหมูอันนี้ไม่ค่อยหยิบ อ่ะ
เปลี่ยนเอาอันนี้ด้วย
ใส่หมูไป
เอาน้ำใส่ไปด้วยนะครับตักน้ำใส่ไปด้วยพี่ตักน้ำใส่ไปด้วยนะ อย่าใส่แต่หมูอย่างเดียว
หยิบได้เลยนะครับหยิบได้เลยหยิบแล้วเดินนะครับหยิบแล้วเดินเลยนะครับข้างหลังรออยู่นะครับหยิบแล้วเดิน หยิบแล้วเดินนะครับ ข้างหลังรออยู่นะครับหยิบแล้วเดิน
คืนไปเดี๋ยวหา
ควัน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  ผัดกะหล่ำปีใส่หมูนะครับผัดกะหล่ำปีใส่หมูหยิบแล้วเดินนะครับ ผู้ใหญ่กินได้เด็กกินได้นะครับมาเลย
ดูที่ที่ตักมีไหมแถวนู่นนู่นนู่น
ไม่มีหมด หยิบเลยนะครับหยิบแล้วเดินเลยนะครับหยิบแล้วเดินข้างหน้าเลยหยิบแล้วเดินเลยนะครับหยิบแล้วเดิน เอาร้อนๆนะครับผัดกะหล่ำปีใส่หมูนะครับร้อน
ไอ้จานไม่มีเหรอจานใส่ข้าวเหรอใช้ถ้วยเดี๋ยว
เอาเลย
กระดาษหยุดหยุดก่อนครับกระดาษหยุดก่อนช่วยยิงไฮโซด้วยนะ
ต้องมาถ้าไม่แจกไม่แจกนะมันเสีย ไม่ได้เดี๋ยวเสียชื่อ ดูก่อน มันมัน ดูก่อนดูก่อนมันมันมันถูกหรือเปล่าไม่ถูกลองดูแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่คือถ้าไม่แจก
พี่แป๊ะผมไม่ไวได้กลับไว
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
มีอีกสี่หม้อครับ
อ๋อโอเค